วิธีที่เราอะค่ะจะชนะใจผู้อื่นได้เนี่ยนะคะ เพื่อนๆจะต้อง ให้เขาอะค่ะ พูดมากกว่าและเราเป็นคนฟังมากกว่าค่ะเพราะว่าการที่เราฟังมากกว่าพูดเนี่ยเราจะเห็นความ สิ่งที่เขาอะไม่ได้พูดแล้วก็เห็นสิ่งที่เขาอะต้องการที่จะสื่อสารเข้ามาให้เราเข้าใจเขาตัวเขาจริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมาฟังหัวใจของเขามากกว่าที่จะ เราจะพูดมากเกินกว่าที่หัวใจเขาจะพูดนะคะ และเพื่อนๆนะคะก็จะเอาใจเขามาใส่ใจเราได้อย่างยอดเยี่ยม และเพื่อนๆก็สามารถจะไปอยู่ในใจเขา และก็ เป็นคนที่เอาชนะใจเขาได้นั่นเองอะค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าการเอาชนะใจคนเนี่ยมันยอดเยี่ยมมาก เพราะเราจะมีพื้นที่ในหัวใจเขาค่ะ Love love.